สวัสดีค่ะชาวธาตุน้ำผู้ที่อยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคุณในช่วงกลางเดือนธันวาคม ว่าจะมีแนวโน้มที่จะชัดเจนไปมากกว่านี้ไหมนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูความรู้สึกของตัวคุณเองตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะไพ่ตัวตนของคุณได้ห้าเหรียญ ห้าเหรียญเนี่ยมาบอกว่าชาวธาตุน้ำเองอาจจะรู้สึกว่าปัญหาที่มันมีอยู่ในตอนนี้มันอาจจะต้องได้ใช้เวลานานในการตัดสินใจหรือว่าในการที่จะแก้ไขมันน่ะนะคะ มันไม่ใช่ปัญหาที่จะแก้ไขได้เลย แม่หมอมีความรู้สึกอย่างนี้นะ คนที่คบหากันอยู่ในตอนนี้ ในตอนนี้อาจจะมีปัญหากันอยู่ มีปากเสียงกัน เอ่อ อาจจะมีความห่างกันนะคะ ในตอนนี้ บางคนบางท่านตัดสินใจห่างกันไปนะคะ เพราะเรื่องที่มีปัญหากัน บางคนบางท่านมีปัญหากันเรื่องของการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วเขาคนนั้นล่ะรู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำนะคะ ไพ่ของเขานะคะได้ Eight of Pentacles เนาะ Eight of Pentacles เนี่ยมาบอกว่าตัวเขาเองนะคะอยากที่จะ บางคนบางท่านเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ไม่ชัดเจนแบบนี้มานานแล้ว ก็อยากที่จะได้ความชัดเจนนะคะ มองว่าเขาคนนี้อยากที่จะได้ความชัดเจนจากคุณ อยากที่จะให้คุณเนี่ยรีบให้คำตอบเขาสักที รีบตัดสินใจสักทีว่าจะเอายังไง บางคนบางท่านเนี่ยมีการถูกขอแต่งงานหรือว่าถูกขอแบบ เอ่ออยากที่จะใช้ชีวิตร่วมอะไรประมาณนี้นะคะ จากปากเขาคนนั้น แต่ดูเหมือนว่า ตัวชาวธาตุน้ำเองอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์แบบเอ่อ เป็นครอบครัวหรือว่าแต่งงานมีลูกอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แนวโน้มนะคะไพ่ใบแรกนะคะได้ Page of Pentacles แล้วก็ Hangman นะคะ แล้วก็ King of Swords แล้วก็เจ็ดเหรียญและเอ่อ สิบคทานะคะ สำหรับตรงนี้นะคะต้องบอกว่า หลายๆท่านอย่างที่บอกไปนะคะ อาจจะมีการเอ่อเอ่ยปากขอเอ่อ อยากที่จะแต่งงานมั่นหมายกันนะคะ ด้วยความที่คบหากันมานาน หรือบางคนบางท่านก็อยากที่จะได้ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนนะคะ อยากที่จะขอคำตอบแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ด้วยว่าอาจจะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อม แต่ความรู้สึกข้างในใจลึกๆเนี่ยคือพร้อมแล้ว พร้อมอยากจะมีครอบครัวพร้อมแล้วที่อยากจะประกาศให้โลกรู้ว่าคบหากันอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ใบที่สองเนี่ยมันได้ The Hangman เนาะ ก็คืออะไรต่างๆนานาเนี่ยที่มันอยู่ในใจคือแบบ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันตรงกันนะคะ เคมีมันตรงกันเนาะ ต่างคนต่างรู้สึกอย่างนั้นอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นั่นแหละเนาะ แต่ด้วยความที่ว่าสถานการณ์รอบข้างอาจจะยังไม่พร้อม คือตัวชาวธาตุน้ำเองเนี่ย อาจจะมองการไกลนะคะ ไม่ได้มองแค่จุดเล็กๆที่ว่าคบหากัน เอ่อ แล้วก็ แต่งงานแบบแต่งงานเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ชาวธาตุน้ำเองจะเป็นนักวางแผนในช่วงนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ คุณเองเนี่ยคิดไปถึงขั้นแบบ คือถ้าคบใครแล้วชาวธาตุน้ำเองอาจจะแบบคบคบแบบจริงจังอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ได้ปล่อยมือง่ายๆ ไม่ได้คิดสั้นๆอะไรเงี้ยนะคะ คุณเองอาจจะคิดไปถึงเรื่องของเอ่อการเงินฐานะ ฐานะการเงินนะคะ แล้วก็ความพร้อมทางด้านของเอ่อทรัพย์สินอะไรเงี้ยนะคะ ชาวธาตุน้ำเองอาจจะซีเรียสในด้านนี้เป็นด้านนี้เป็นหลักเลยนะคะ อืมก็มองว่าชาวธาตุน้ำเองยังไม่มีความพร้อมในเรื่องของฐานะทางการเงินนะคะ ยังไม่พร้อม เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยคิดว่าการแต่งงานเนี่ยมันเอ่อมันต้องพร้อมทางด้านการเงิน แล้วมันต้องพร้อมทางด้านแบบทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะ บ้านก็ต้องพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมีรถมีบ้านมีนู่นมีนี่อะชาวธาตุน้ำค่อนข้างจะคิดมาก ค่อนข้างจะซีเรียสด้านนี้นะคะ ก็อยากจะให้คู่ของชาวธาตุน้ำเนี่ย เอ่อ เข้าใจเขาหน่อยนะคะ เข้าใจชาวธาตุน้ำหน่อยว่าที่เขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเขามีการวางแผนวางวางแผนการไกลอะเพื่อคุณเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับสถานการณ์ของชาวธาตุน้ำก็ต้องบอกว่าหากว่า ชาวธาตุน้ำกับคู่ของชาวธาตุน้ำคบกันอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะต้องรอคอยไปก่อนนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ได้สมหวังดังใจนะคะ ถ้าคบหากันไปต่อเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้สมหวังเหมือนกันนะคะ เพราะว่า คุณสองคนเนี่ยมีจิตใจที่ค่อนข้างจะตรงกันนะคะ ก็คืออยากที่จะเอ่อ ใช่แล้วแหละคนนี้แหละอยากที่จะมั่นหมายแต่งงานเหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่พร้อมทางด้านการเงินแค่นั้นเองนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาความรักของผู้ที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุน้ำนะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ไม่พลาด ชมคลิปใหม่ๆของแม่หมอนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ